สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องเฟิร์นวารันตีอีกแล้วค่ะ วันนี้น้องเฟิร์นอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ รถตู้ทึบตู้จดทะเบียนเชิงพาณิชย์พร้อมวิ่งงานกันเลยสำหรับคันนี้เป็นเจ้า Toyota Hilux Revo เครื่องยนต์ 2.4 คันนี้ปี 2017 มาในราคาสุดคุ้มแน่นอน ตู้ความสูงมาตรฐาน2เมตร10นะคะ ลงตู้มาให้ใหม่กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาดูกันเลยว่าจะมีอะไรกันบ้างค่ะ เอาละค่ะสำหรับด้านหน้าของน้องคันนี้นะคะ มาในสภาพเดิมๆโรงงานเลยนะคะโฉมหน้าปี 2017 ไฟหน้าดวงใสดวงโตกลมใสกริกเลยนะคะ ไม่มีคราบเหลืองแต่อย่างใดเลย ด้านล่างตรงนี้มีที่ติดตั้งระบบไฟตัดหมอกให้อีกด้วยนะคะคุณลูกค้า และในส่วนของโฉมหน้าของเขากระจังหน้าสีดำเท่ๆหล่อๆเลยนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาว สวยงามลงตัวโดดเด่นโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ตัวรถสีขาวจะเป็นสีขาวเดิมๆโรงงานเลยนะคะลูกค้าไม่ผ่านการปรับเปลี่ยนโครงสร้างสีมาแต่อย่างใดเลยนะคะ สภาพยังใหม่เลย น้องเฟิร์นให้ 99 บวกบวกกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้
สำหรับตัวล้อนะคะสำหรับล้อของคันนี้ จะเป็นล้อกระทะเดิมๆโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับยางสภาพใหม่ปี 2022 นะคะ ออกรถไปขับขี่ได้ไปนานๆยาวๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆรถกันบ้างสำหรับรอบๆรถนะคะ ดูสีนะคะ ยังแวววับเลยนะคะ ลูกค้า สวยไม่กริบไม่กริบกันเลยนะคะสำหรับตัวสีรถ สวยเดิมๆโรงงานเลยนะคะล้อคู่หลังเหมือนกันค่ะ เป็นล้อกระทะเดิมๆโรงงาน สภาพยางยังสวยนะคะ ดอกยางยังแน่นหนาอยู่นะคะ โอ้โห บอกเลยว่าสภาพไม่กริบเลยนะคะ ในส่วนของตัวตู้ค่ะ จะเป็นตู้แบบตู้ใหม่เลยนะคะลูกค้า ตู้ทึบตู้ห้องทึบของเรา ความสูงมาตรฐาน2เมตร10นะคะ ลงตู้ใหม่ๆให้สดๆร้อนๆเลยนะคะ และจะบอกก่อนนะคะสำหรับตู้ของเราจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า พร้อมวิ่งงานพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า เอาละค่ะเดี๋ยวน้องเฟิร์นขออนุญาตเปิดภายในให้ชมกันนะคะสำหรับภายในนะคะ เป็นไม้ดันอัดอย่างดีเลย แข็งแรงและทนทานแน่นอนนะคะ ลูกค้า โดยในส่วนของตัวตรงนี้ค่ะ จะเป็นสภาพใหม่อยู่เลยนะคะ รอยเชื่อมต่างๆ บอกเลยว่าเป็นตู้ใหม่ 100% นะคะ อันนี้น้องเฟิร์นไหมสำหรับฝั่งนี้ก็ยังเปิดประตูได้อยู่นะคะ ยังไม่เกิดการเสียหายยังใช้งานได้นะคะ ตัวซิปของเรายังใช้งานได้ดีอยู่นะคะคุณลูกค้ายังเป็นสภาพเดิมๆโรงงานเลยนะคะ โอ้โหเสบตามากเลยค่ะยังใหม่แน่นอนค่ะสำหรับฝั่งนี้นะคะน้องเฟิร์นให้ดูเลยจะเป็นในส่วนของตัวแบบ เม็ดสีกริบมากเลยอ่ะใหม่กริบมากๆเลยคุณลูกค้าเจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีมากเลยนะคะรถปี 2017 อ่ะเดี๋ยวเราเปิดภายในดูกันหน่อยค่ะ สำหรับภายในเริ่มจากแผงประตูเลยนะคะแผงประตูของเขาจะเป็นเดิมๆโรงงานเลยนะคะเป็นโทนสีดำดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะคะโหมดฟังก์ชันต่างๆยังใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะน้องเฟิร์นขออนุญาตดึงเม็ดอาร์คนิดนึง เอาละค่ะเม็ดอาร์คบอกเลยว่ายังสวย กริบทุกคันนะคะมีครบทุกจุดแน่นอน ตัวน็อตตรงนี้ยังอยู่ดีนะคะ เอาโหสวยงามเท่ๆกันเลยบอกหนังสีดำดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายแน่นอนนะคะคุณลูกค้าเอาผ้าชุบน้ำนะคะเช็ดลื่นปืดลื่นปืดเลยนะคะคุณลูกค้าทำความสะอาดดูแลรักษาง่ายแน่นอนนะคะหน้าจอทันสมัยอีกด้วยแน่ สำหรับหน้าจอของเรายังสามารถเสียบสาย USB ได้นะคะเป็นเกียร์แมนนวลเป็นเกียร์แบบระบบธรรมดาเลยใช้งานกับขี่ได้ง่าย ภายในสะอาดสะอ้านนะคะคุณลูกค้ายังใหม่อยู่เลยนะคะหากใครสนใจรีบมาจับจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ เรามาดูภายในด้านคนขับกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะแผงประตูแบบเดิมๆโรงงานเลยนะคะโทนสีดำดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะคะขออนุญาตดึงเม็ดอาร์คตรงนี้นิดนึงนะคะเม็ดอาร์คฝั่งคนขับนะคะยังเหมือนกันเลยนะยังสวยกลมทุกจุดนะคะยังสวยครบแน่นอน พวงมาลัยแบบ สภาพยังสวยอยู่นะคะ98บวกบวกกันเลยเลขไมล์ของเราจะอยู่ที่ 145,000 กว่าเท่านั้นเองนะคะรับประกันเลยว่าได้รถปีใหม่ไม่น้อยไปอย่างแน่นอนรถปี 2017 คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะสภาพเดิมๆโรงงานเกรด A นะคะคัดคุณภาพเกรด A มาให้คุณลูกค้าทุกท่านทุกคันกันเลยนะ หากใครสนใจคันนี้อยู่นะคะอย่ารอช้าเลยรีบมาจับจองโปรโมชั่นเด็ดๆของทางร้านเรานะคะโปรโมชั่นสิ้นปีนะคะลดทุกคันไม่ต้องลุ้นเลยนะคะ และในส่วนของคันนี้ก็ยังเข้าร่วมโปรอยู่ด้วยนะคะหากใครสนใจอยู่อย่ารอช้ากันเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะห้องเครื่องคันนี้ยังมาในสภาพสวยๆสภาพเดิมๆโรงงานเลยนะคะใหม่กริบแน่นอนตัวครอบเครื่องของเรายังเป็นสภาพสวยนะคะคุณลูกค้าสภาพใหม่แผ่นกันความร้อนยังไม่ขาดหลุดลุ่ยนะคะยังเป็นสภาพเดิมๆโรงงานเลยนะคะตัวฝากระโปรงหน้านะคะเม็ดอาร์คต่างๆนะคะยังสวยยังกลม ยังครบทุกจุดแน่นอนนะคะรับประกันเลยว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมานะคะดูเม็ดอาร์คสิคะยังสวยเลยนะคะคุณลูกค้า สภาพใหม่กริบเลยนะคะ ตัวคานหน้าเดิมๆโรงงานเลย ไม่มีรอยบิดเบี้ยวเลยนะคะคุณลูกค้าสวยงามนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ยังอยู่เดิมๆโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยแงะ ไม่มีเคยเปลี่ยน ไม่เคยการเปลี่ยนถอดเปลี่ยนมาแต่อย่างใดเลยนะคะลูกค้า เอาละค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถตู้ทึบไว้วิ่งงานสักคันนะคะ น้องเฟิร์นขออนุญาตแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ราคาสุดคุ้มสุดพิเศษแน่นอนนะคะ 399,000 บาท น้องเฟิร์นไม่ขายค่ะ จองมากับน้องเฟิร์นตอนนี้เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ น้องเฟิร์นให้ราคาพิเศษไปเลย เพียงแค่ 379,000 บาทเท่านั้น และยังไม่หมดค่ะ ได้อีก 3,000 บาทกลับบ้านไปเที่ยวปีใหม่กับครอบครัวอีกด้วยแบบไม่ต้องลุ้นเลยนะคะ ส่วนรถจุกๆแบบนี้บอกเลยว่านานๆจะมีทีสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ อยากทราบรายละเอียดของตัวรถคันนี้เพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อโดยตรงมาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0834302688 นะคะ เป็นเบอร์ของน้องเฟิร์นเองนะคะ เดี๋ยวน้องเฟิร์นจะแจ้ง QR code ไว้ตรงนี้เลยนะคะ สามารถ add ไลน์เข้ามาเพื่อสอบถามรายละเอียดและโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องเฟิร์นขอรีวิวรถไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หากพี่ๆคนไหนนะคะ ชื่นชอบคลิปของน้องนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของน้องเฟิร์นวารันตีให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้น้องเฟิร์นขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ